สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาแต่เช้าเลยวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆ Have a nice day ครับผมขอให้เป็นวันที่ดีๆอีกหนึ่งวันครับผมวันนี้นี่นะฮะ ก่อนหน้านี้มีคุณลูกค้าครับผมมีโทรมาเพื่อ ต้องการจะขอชมบ้านเนี่ยนะฮะบ้านที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นพลูวิลล่านะครับผมเนี่ยนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสระเกลือ เนี่ยนะครับ ขนาดเนี่ย7 คูณ 8 เมตรนะครับอันนี้ผมอยู่ในส่วนของหลังบ้านนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของต้นจันผาเนี่ยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามในส่วนของช่องนวัดเนี่ยก็น่าจะจำในส่วนของบ้านหลังนี้ได้นะครับบ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย4ห้องนอน5ห้องน้ำและ1ห้องครัวนะครับ นี่นะมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะครับพิกัดอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผม ส่วนราคานั้นเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่13 ล้าน 5ครับผมนี่ ก็ตามที่แจ้งนะก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆอีกหนึ่งวันผมให้เจ้าของทรัพย์นะครับ ไปรับคุณลูกค้าที่สถานีรถไฟลำพูนแล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนของห้องน้ำเวลาเราเล่นน้ำแล้วเนี่ยก็จะมี ห้องอาบน้ำตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ สำหรับแขกไปใครมาเนี่ยโอ้โห มานั่งจิบน้ำมะตูมฝั่งนี้นะฮะเนี่ยนะแล้วตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเตาปิ้งย่างฝั่งนี้นะครับนี่นะ โหสุดยอดมากๆเลย สวยงามแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสวนหย่อม เนี่ยนะฮะ แล้วห้องนอนทั้งหมดเนี่ยนะครับ สี่ห้องมีการติดตั้งแอร์แล้วแล้วก็ในส่วนของ ด้านล่างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนห้องรับแขกก็มีการติดตั้งแอร์แล้วเรียบร้อยบริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนหย่อมนะครับนี่นะ สวยงามตามท้องเรื่อง สำหรับ คุณลูกค้านะครับที่กำลังเดินทางมา ก็ขอ ให้ เป็นวันที่ดีๆ มาดูแล้วก็ น่าจะชอบนะครับในส่วนของ พลูวิลล่านะครับ นี่นะ ลักษณะบ้านนั้นเป็นบ้านทรงปั้นหยานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของสวนหย่อมโอ้โหเงียบสงบส่วนตัวครับผมเดินทางสะดวกสบายแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของสนามหญ้าเนี่ยนะฮะ มีคนสวนดูแลตลอดครับผมบ้านหลังนี้เนี่ยนะ คุณป้าจ้างคนสวนดูแลตลอดเลยแล้วก็มีผลไม้ ด้านหน้าเนี่ย น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็จะมีมะยงชิดเนี่ยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชมพู่มะเหมี่ยว เนี่ยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ลักษณะบ้านเป็นบ้าน2ชั้นนะอันนี้ผมให้ท่านผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็ คอยคุณลูกค้า เพื่อที่จะมาเยี่ยมชมบ้านเนี่ยนะครับ ปึ๊บนี่ ให้ชมในส่วนของด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ เงียบสงบส่วนตัว นี่แล้วก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งหมด7ตัวนะครับ นี่นะ คุณป้ามีความประสงค์ที่อยากจะขายเนี่ยเนื่องจากว่าคุณป้าไม่ค่อยได้อยู่ครับส่วนมากคุณป้าไปต่างประเทศบ่อยเนี่ยนะฮะ ก็เลยมีความประสงค์ที่ต้องการจะขายในส่วนของบ้านหลังนี้นะ เนี่ยสวยงามสุดยอดไหมโอ้โห ปึ๊บเนื้อที่เกือบไร่อ่ะโอ้โห หาค่อนข้างยากนะเนื้อที่เกือบไร่แล้วอายุบ้านเนี่ยทั้งหมด10 ปีเองนะครับ แต่ก่อนหน้านี้คุณป้าได้มีการตกแต่งก็คือทาสีใหม่กระเบื้องปูใหม่คือทำทุกอย่างเลย สำหรับคุณลูกค้าที่ได้ไปเนี่ยก็สามารถเข้าอยู่ได้เลย เนี่ยนะฮะสวยงามมากๆเลย โอเคนะครับผมส่วนคลิปเต็มสามารถเข้าไปดูคลิปเต็มได้ EP ที่577นะครับ EP ที่577นะครับเข้าไปชมคลิปเต็มได้เลย โอเคครับผมไปนะครับผมขอให้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันครับผม